ยายตั้งใจมาเลยแหละจะบอกลูกบอกหลานบอกใครกลัวเขาห้ามไงยายไม่ได้บอกหรอกนี่ก็มา แอบมา อยากถวายพระพร
คุณยายห่วงนุชพันธ์วัย เจ็ดสิบห้า ปี นั่งรถตู้โดยสารมาเพียงคนเดียว มาจากจังหวัดเพชรบุรี มานอนค้างคืนที่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อที่จะมารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยหวังว่าจะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด และต้องการที่จะได้มีส่วนร่วมถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยตัวเอง เพราะคุณยายไม่สามารถเขียนหนังสือได้ ที่ผ่านมาจึงไม่เคยได้มีโอกาสไปร่วมลงนามถวายพระพรอย่างที่ตั้งใจ เสื้อสีชมพูปักรูปกระต่าย นักกษัตริย์ประจำปีเกิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่คุณยายเตรียมมา และตั้งใจว่าจะนำมาใส่ เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่ ห้า ธันวาคม แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่สำหรับหญิงชราวัย เจ็ดสิบห้า ปีคนนี้ กลับมองว่าสิ่งใดก็ตาม ที่ตัวเองพอจะทำได้ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและจะทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สบายพระราชหฤทัย คุณยายก็พร้อมที่จะทำ และอยากให้คนไทยทุกคนคิดเช่นเดียวกัน
ก็ให้ทำความดีกันอย่าทะเลาะกันอะไรกันเงี้ยเหมือนพ่อแม่ก็ต้องปลื้มใจถ้าลูกทำดี เหมือนเรามีลูกมีหลานถ้าลูกหลานทำดีก็คือเราก็ภูมิใจ มีความสุข นี่พูดเรื่องจริงเลยจริงใจของยายคิดอยู่แค่นี้แหละ เห็นทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยยายคิดว่าทำให้ในหลวงไม่สบายใจ
ขณะที่คุณยายละไม้เข็มทองวัย เจ็ดสิบ ปี ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินทางมาเพียงคนเดียวจากจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมาร่วมถวายพระพรในครั้งนี้ และทำติดต่อกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แม้บางครั้งด้วยจำนวนประชาชนที่มาอย่างเนืองแน่น จะทำให้ไม่ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ตามที่ตั้งใจ แต่ความมุ่งมั่นในความจงรักภักดีที่มี ก็ไม่เคยเสื่อมคลาย
ดีใจด้วยก็ปลาบปลื้มว่าได้เกิดมาเป็นคนไทยที่มีพระเจ้าอยู่หัวที่เทิดทูนมากเลยว่าเจ็บแทนได้หรือตายแทนได้เรายอมค่ะ
ความสุขของประชาชนที่นี่ ซึ่งเดินทางมาเฝ้ารอด้วยใจจดจ่อ และได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด รวมทั้งได้มีโอกาสร่วมถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งทุกคนจะพร้อมใจกัน เปล่งเสียงทรงพระเจริญ อย่างกึกก้อง พร้อมไปกับคนไทยทั้งแผ่นดิน ดารินหอวัฒนกุล สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน